ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอต้องเคารพสโมสร มาร์ติเนสเร้าแข้งแมนยูสู้สุดตัวเพื่อทีม ลีซานโดร มาร์ติเนสกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมทุกคนให้สู้อย่างสุดตัวในทุกนัดที่เหลือ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อต้นสังกัดในรูปแบบหนึ่ง แมนยูไนเต็ดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดในเกมลีก หนึ่งต่อศูนย์ ซึ่งมันถือเป็นการแก้ตัวจากเกมก่อนหน้านั้นที่แพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ศูนย์ต่อสอง ได้เป็นอย่างดีพร้อมกับทำให้ทีมอยู่อันดับที่สี่ของตารางคะแนน และยังมีโอกาสดีกับการจบฤดูกาลด้วยการติดท็อปโฟร์ ทั้งนี้หลังจบเกมที่เฉือนเบรนท์ฟอร์ดแล้วนั้น มาร์ติเนสโดนถามถึงเรื่องที่ลุคชอว์แบ็กซ้ายเพื่อนร่วมทีมตำหนิผลงานของนักเตะแมนยูไนเต็ดด้วยกันตอนที่จบเกมกับนิวคาสเซิล ซึ่งเซนเตอร์แบ็กชาวอาร์เจนไตน์ก็ตอบว่า ผมเห็นด้วยกับเขาอย่างเต็มที่ คุณไม่ควรจะแพ้เกมแบบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเจอกับนิวคาสเซิล ตอนนี้ทุกเกมมันเหมือนกับนัดชิงชนะเลิศ และคุณต้องเล่นด้วยอารมณ์ร่วมอย่างเต็มเปี่ยม คุณต้องมีความพร้อม คุณต้องมีความเฉียบคม คุณต้องสู้เพื่อสามแต้มเหล่านั้น ถ้าคุณทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะ ผมก็คิดว่ามันเป็นการไม่ให้ความเคารพต่อสโมสรแห่งนี้ คุณต้องสู้อย่างเต็มที่ในทุกนัดอยู่เสมอ คุณต้องสู้เพื่อตราสโมสรอันนี้ มาร์ติเนสเปิดเผยด้วยว่าเหล่านักเตะแมนยูไนเต็ดคุยแบบเปิดอกเพื่อหาทางแก้ไขกันหลังจบเกมที่แพ้นิวคาสเซิลตามที่มีข่าวลือออกมาจริงๆเราคุยกันเราหารือกันแบบทั้งทีม เรารู้ดีว่าเราไม่ควรจะเล่นแบบนั้น โดยเฉพาะในเกมแบบนั้น ผมเคยบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเราต้องสู้ให้หนักกว่าคู่แข่ง เราต้องเล่นด้วยอารมณ์ร่วมที่มากกว่าอีกฝ่าย เราต้องมีพลังงานในการเล่นมากกว่าพวกเขา คุณเข้าใจไหม เรามีขุมกำลังที่ดีอยู่แล้ว ดังนั้นทุกคนเลยต้องพร้อมที่จะลงเล่น สื่อเผยเทนฮากต้องการเซ็นถาวรซาบิเซอร์มาเซล ซาบิเซอร์ทำผลงานน่าประทับใจนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นกับแมนเต็ดด้วยสัญญายืมตัว จนมีข่าวว่าเอริก เทนฮากต้องการให้สโมสรดึงมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปีร่วมทีมแบบถาวร เอริก เทนฮากกุนซือแมนเต็ดต้องการให้สโมสรดึงมาเซล ซาบิเซอร์มิดฟิลด์ทีมชาติออสเตรียมาร่วมทีมแบบถาวร หลังสิ้นสุดสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจาก ไนน์ตี้ มินิท เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ซาบิเซอร์ย้ายจากไบเยิร์นมิวนิกมาเล่นกับแมนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยไม่มีออปชั่นเซ็นถาวร มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปีลงเล่นกับทีมปีศาจแดงทุกรายการ สิบเอ็ด เกม และทำหนึ่งประตู เขาเป็นคนแอสซิสต์ให้มาคัส แรชฟอร์ดทำประตูชัยดับเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด ตามรายงานระบุว่าเทนฮากมีความกระตือรือร้นที่จะเพิ่มคุณภาพแดนกลางของแมนเต็ดก่อนฤดูกาลหน้า ซึ่งกุนซือชาวดัตช์กระตุ้นสโมสรให้ดึงซาบิเซอร์มาร่วมทีมแบบถาวรด้วย หลังมิดฟิลด์ทีมชาติออสเตรียทำผลงานน่าประทับใจนับตั้งแต่ย้ายมาโอลด์แทรฟฟอร์ด ซาบิเซอร์ไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกของยูเลียนนาเกลมัน ก่อนบาเยิร์นมิวนิกจะเปลี่ยนเทรนเนอร์มาเป็นโทมัสทูเคิลแต่ทีมเสือใต้ไม่ขัดขวางการย้ายทีมแบบถาวรของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปี และน่าจะปล่อยนักเตะออกจากสังกัดด้วยมูลค่าประมาณ สิบหก ล้านยูโร เท่าตอนที่พวกเขาจ่ายให้อาร์เบไลป์ซิกในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยู อาร์ แจ็กซ์ เคยทำ ทำไมเทนฮากไม่ใช้ลีซันโดยืนกลางรับแมนยู ขอขอบคุณบทความจากบาบู เรื่องมีอยู่ว่า หนึ่ง ช่วงที่กาซิเมโรติดโทษแบนแบบยาวๆ มีเสียงเรียกร้องจากเด็กผีจำนวนหนึ่ง ที่อยากให้เอริกเทนฮากจับลีซานโดมาร์ติเนสไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแทนดูบ้าง แต่จนแล้วจนรอดกุนซือชาวดัตช์ก็ไม่เคยทำแบบนี้ ทั้งที่ตัวเองเป็นกุนซือที่ชอบเปลี่ยนตำแหน่งให้ลูกทีมเป็นประจำ สอง ฤดูกาลนี้เอริกเทนฮากเคยเอามิดฟิลด์อย่างคริสเตียนเอริคเซนไปเล่นเป็นกองหน้าตัวปลอมและมิดฟิลด์ตัวรับ กองหน้าตัวเป้าอย่างวาเวกฮอสไปเล่นเป็นหน้าต่ำ แบ็กซ้ายอย่างลุคชอไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟ หน้ากึ่งปีกอย่างเจรอนซานโชไปเล่นเป็นหน้าต่ำ ผู้เล่นหมายเลขสิบอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดสไปเล่นเป็นหน้าขวาและหน้าซ้าย ปรากหลังอย่างวิกเตอร์ลินเดเลิฟไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ อืม อะไรแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่กุนซือชาวดัตช์เคยทำเป็นประจำนี่หว่า สาม ถามว่าเจ้าของสมญาเดอะบุชเชอร์สวมบทเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้ไหม บอกได้เลยว่าสบายสบาย ด้วยเป็นผู้เล่นที่เข้าบอลหนักแน่น แม่นยำและเด็ดขาด แถมผ่านบอลแม่นยำทั้งสั้นและยาว เฉพาะอย่างยิ่งจังหวะแทงตรงๆไปข้างหน้า แถมความสูงไม่ใช่ปัญหาในตำแหน่งนี้อีกต่างหาก สมัยเป็นผู้เล่นของอาแจ็กซ์ เอริกเทนฮากก็เคยจับเขาไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ สี่ แล้วทำไมลิซานโดมาร์ติเนสถึงไม่เคยถูกจับไปเล่นในตำแหน่งนี้ให้แมนยูไนเต็ด ผมว่าผู้จัดการทีมปีศาจแดงคนปัจจุบันคงเสียดาย เพราะเขาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟได้สะเดาจริงๆ แถมไม่ค่อยแสดงความผิดพลาดออกมาง่ายๆ จนช่วยให้เกมรับเหนียวแน่นขึ้นเยอะ หากขยับเขาขึ้นมาตรงกลาง ก็เท่ากับว่าต้องส่งแฮร์รี่แม็กไกวร์หรือวิกเตอร์ลินเดเลิฟลงตัวจริง ขณะที่ราเฟลวารานก็ลงบ้างเจ็บบ้างอยู่แล้ว หากขยับเอาลุคชอมาเป็นเซนเตอร์ ก็จะเสียประโยชน์จากการเล่นเป็นแบ็กซ้ายของเขาอีก สรุปว่าลิชาเล่นเป็นเซนเตอร์ดีที่สุด อย่าไปสลับ ห้า อดทนหน่อย เดี๋ยวกาซิเมโรกับคริสเตียนเอริคเซนก็จะกลับมาแล้ว อองโตนี่มาร์ซิยาลก็กำลังปรับตัวอยู่บนม้านั่งสำรอง ไม่เกี่ยวอะไร อันนี้แค่บอกเฉยๆ เคยร่วมงานกันมา ไดชมเวกฮอสแข้งคุณภาพดี ฌอน ไดผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันกล่าวชมว่าเวกฮอสกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเป็นนักเตะที่ดี ก่อนหน้าที่ทั้งสองทีมจะต้องเจอกันในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดวันเสาร์ที่ แปด เมษายนนี้ แมนยูไนเต็ดตัดสินใจยืมเวกฮอสมาจากเบิร์นลีย์ด้วยสัญญายืมตัวจนกระทั่งจบซีซั่นนี้ โดยเขาช่วยไล่กดดันคู่แข่งได้ดีในระดับหนึ่ง แต่กลับมีผลงานการทำประตูที่ไม่ดีเท่าไหร่นัก จนทำให้เขาโดนบางคนตำหนิอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา ไดซึ่งเคยร่วมงานกับเวกฮอสสมัยที่คุมเบอร์ลี่เผยว่าเขาเป็นนักเตะที่เก่งมากๆเขาทำงานหนักสุดๆเขามีความเป็นมืออาชีพสูงผู้จัดการทีมแต่ละคนก็จะมองหาสิ่งที่พวกเขาต้องการแตกต่างกันไปนะนะแต่ผมจะไม่ประมาทเขาในฐานะนักเตะแน่ๆผมหวังว่าเขาจะไม่โชว์ความเป็นมืออาชีพที่ดีมากนักถ้าเขาได้เล่นในวันเสาร์นี้นะ ทุกอย่างอยู่ในมือขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ผีตัวที่สิบสามโดยโกซุย สถานการณ์ลุ้นท็อปโฟร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสั่นคลอนเพราะก่อนหน้านั้นเก็บได้เพียงคะแนนเดียวจากสามนัดทำให้จากที่เหมือนจะลอยลำอยู่แต่ตอนนี้ดูไม่มั่นคง การขับเคี่ยวแข่งขันเพื่อแย่งชิงตัวแชมเปี้ยนลีกถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจรองลงจากบรรดาหัวตารางที่ไล่ล่าแชมป์เพราะโควต้าถ้วยใหญ่บอลยุโรปมันส่งผลถึงการเงินโอกาสคว้านักเตะชั้นนำและสถานะหลังจากนั้นของแต่ละทีม สำหรับปีศาจแดงมันคือการกลับไปยังถ้วยใหญ่อีกครั้งหลังพลาดท่าในช่วงปีที่ผ่านมาและมันคือประกาศสิทธิ์จากเอริก เทน ฮากที่มุ่งมั่นพาทีมลงเล่นในเวที ยู ซี แอล ไม่ต่างจากนักเตะที่หมายมั่นเต็มที่เพื่อกลับไปยังจุดนั้นให้ได้และกลายเป็นเป้าหมายหลักในลีกณตอนนี้ที่ต้องทำให้สำเร็จโดยไม่มีข้อยกเว้น ทุกอย่างดูเหมือนดำเนินไปด้วยดีเพราะตั้งแต่เข้าปี สองพันยี่สิบสาม ขุนพลยูไนเต็ดสร้างผลงานยอดเยี่ยมจนเกาะอันดับสามเหนียวแน่นแต่ทุกอย่างเป็นแบบที่เห็นเพราะตั้งแต่ได้แชมป์คาราบาวครับฟอร์มบนเวทีพรีเมียร์ลีกกลับแย่ลง สามเกมก่อนหน้านั้นก่อนปะทะเบรนท์ฟอร์ดเมื่อคืนที่ผ่านมาผีแดงต้องเจอกับความพ่ายแพ้สองนัดให้กับลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลนอกจากนั้นทำได้เพียงเสมอทีมบ๊วยเซาท์แฮมป์ตันแบบไม่มีสกอร์ คะแนนที่หล่นหายไปส่งผลให้แมนเต็ดต้องคว้าชัยในเกมต่อมาซึ่งลงท้ายลูกทีมเทนฮากทำสำเร็จตามที่ต้องการ ถึงรูปเกมจะดูอึดอัดเพราะนำแค่ประตูเดียวแถมเกือบโดนตีเสมอในครึ่งหลังแต่ท้ายที่สุดก็ได้สามคะแนนและทำให้ความได้เปรียบในการลุ้นท็อปโฟร์ยังคงอยู่ในมือปีศาจแดง ที่กล่าวเช่นนั้นเพราะว่าหลังจากนี้ยูไนเต็ดคงไม่ต้องไปสนใจใครอีกแล้วพวกเขาต้องมุ่งมั่นกับการลงสนามของตนเองเท่านั้นและสิบนัดหลังจากนี้ต้องพลาดให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คงไม่ได้คาดหวังหรือจินตนาการว่าเทนฮากและลูกทีมจะทำผลงานสมบูรณ์แบบคว้าชัยได้ทั้งหมดเพราะอย่าลืมแต่ละเกมล้วนแล้วแต่ยากลำบากแถมคู่แข่งต่างมีเป้าหมายของพวกเขาอยู่เช่นกันบวกกับสองนัดต่อไปหลังจากนี้ต้องเจอทีมท้ายตารางทั้งเอเวอร์ตันและนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนมองไปที่หกคะแนนแต่สิ่งที่สำคัญควบคู่กันไปนั้นคงหนีไม่พ้นปีศาจแดงต้องพัฒนาผลงานมากกว่าที่ผ่านมา หากใครชมเกมช่วงหลังคงคิดไม่ต่างกันเพราะมันดูอึดอัดและขาดขาดเกินเกินโดยเฉพาะแนวรุกที่ดูไม่ค่อยไหลลื่นแถมยังไม่สามารถสร้างความอันตรายเหมือนก่อนหน้านั้นเรื่องนี้เทนฮากทราบดีและพยายามหาจุดลงตัวด้วยการปรับปรุงแนวรุกในนัดล่าสุดกระนั้นมันยังมีปัญหาในการสร้างความยากลำบากให้ผู้รักษาประตูฝ่ายตรงข้ามและโอกาสทองที่แทบจะไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นมาไม่มาก หวังว่านัดต่อไปจุดดังกล่าวจะดีกว่าเดิมเพราะทีมอย่างเอเวอร์ตันชอบทำแสบใส่ปีศาจแดงอยู่ตลอดและยิ่งทีมเยือนกำลังหนีตายจึงทำให้เกมวันเสาร์นี้ไม่ง่ายอย่างแน่นอนยกเว้นแนวรุกกลับระเบิดผลงาน ชัยชนะคือเป้าหมายหลักและเป้าหมายเดียวของทีม เพราะตอนนี้การลงเล่นในลีกแต่ละนัดไม่ต่างจากรอบชิงชนะเลิศที่จะตอบกำหนดเส้นทางลุ้นท็อปโฟร์ของสโมสร พลาดเพียงหนเดียวอาจจะหลุดพื้นที่และโดนทีมอื่นๆไล่จี้เพิ่มแรงกดดันเข้ามา ทุกอย่างจึงขึ้นอยู่กับแมนยูไนเต็ดว่าจะทำหน้าที่ของตนเองลุล่วงได้หรือไม่ ตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างยังคงอยู่ในมือ และหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นต่อไปสำหรับการกำหนดชะตาของตนเองบนเส้นทางโควต้าแชมเปี้ยนลีก การแย่งชิงที่เข้มข้นต่อจากนี้จึงอยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากัน โดยฝั่งปีศาจแดงต้องมองแค่ตัวเองคว้าชัยไปเรื่อยๆ และพลาดให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สิ่งเหล่านี้อาจมองเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ทุกอย่างจะต้องลงไปพิสูจน์ในสนามเท่านั้น ซึ่งเป็นเส้นทางที่แมนยูไนเต็ดต้องแสดงให้เห็นหลังจากนี้ ลุกสิเพื่อน เผยจังหวะบรูโน่เตะสกิดเดเคอาจังหวะนอนปฐมพยาบาลเกมแมนยูเฉือนเบรนท์ฟอร์ด กลายเป็นสีสันของเกม เมื่อบรูโน่ แฟร์นันเดสเตะดาบิดเดเคอาระหว่างที่นายทวารเพื่อนร่วมทีมกำลังปฐมพยาบาล ในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อคืนที่ผ่านมา มาคัส แรชฟอร์ดทำประตูชัยในครึ่งแรก ช่วยให้แมนยูไนเต็ดคว้า สาม แต้มสำคัญ ซึ่งช่วยให้ทีมของเอริก เทน ฮากกลับไปอยู่ในท็อปโฟร์อีกครั้ง เกมนี้บรูโน่ทำผลงานได้น่าประทับใจ โดยความขยันและความทุ่มเทของเขายังคงเป็นจุดเด่น แม้ว่าเกมที่แล้วไม่สามารถช่วยทีมรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ได้ก็ตาม หลังจากบุกไปแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ด สองต่อศูนย์ หลังจบเกมเทนฮากพูดถึงมิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสว่า สำหรับผมแล้วนักเตะที่ดีที่สุดในสนามคือบรูโน่ แฟร์นันเดส ผมคิดว่าเขาเป็นตัวกำหนดเกมตั้งแต่ต้นจนจบ อย่างไรก็ตามแมนยูไนเต็ดอาจไม่ได้คว้า สาม แต้มหากว่าเดเคอาไม่เซฟลูกยิงหลุดเดี่ยวของเควินแซดในนาทีที่ หกสิบเจ็ด จนทำเอานายด่านชาวสเปนิชบาดเจ็บ หลายคนอาจแฮปปี้ที่เกมได้หยุดพักชั่วครู่ และทีมไม่เสียประตู แต่ไม่ใช่กับบรูโน่ เมื่อมิดฟิลด์รายนี้เตะไปแถวสะโพกของเดเคอาให้รีบลุกขึ้น เพราะอยากจะกลับมาเล่นให้เร็ว ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่ม จบเกมแมนยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ และแมตช์ต่อไปพวกเขาจะเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันที่กำลังลุ้นหนีตกชั้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ